จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนถอนแล้วจังสีตัว
นี่แหละครับ นี่แหละครับ
มันเป็นสมัยมันเป็นอูอูอาอา
ปอยฝ้าย ดังมานาน
มันเป็นสมัยมันเป็นอูอูอาอาถ้าถอนคือสิ่งสปะมันเป็นคือคือปะปะจังสันเอาจังสีซะ ติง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  จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนไหนดิพ่อเมียแบบไหน
นี่แหละ
ทั้งทั้งที่รู้
นี่แหละคือมักกันแท้ครับมักกันจริง
ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไรเสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบมาพัวเขาจะเป็นดีสุดใจ บอกว่าเขากับชีวิตไฟลายไอ้จึงเข้าใจความเป็นมาคนดี ที่สอบตัวที่ว่าสังกาเพ มีเธอซึ่งดีเป็นแนวนี้แต่ดู ทายาคนดอกนาคนเธอว่าที่คนทางสีดำมายางน้ำทางแกง หัวใจเจ้าแหว่ง อายขอเป็นคนเติม อยากสิพาน้องเดินเข้าสู่ชีวิตงาม ที่ชาผู้สาวผิวดำมานั่งฟังลำกับอายยามบุญมานั่งฟังลำกับอายยามบุญ นี่ยังบุญอยู่ในใจบอกพี่ นี่ยังบุญอยู่ โอ้จิตเงยก็สดใสตัวเองหันมาละฟังละเพลงเรื่องสร้างอุ้ยยังอาย ที่ลาคนยก สวดสวดเสียงปรบมือให้เด่นใส่เนาะยิ้มแย้มแจ่มใสให้ปล่อยฝ่ายมาได้พรนี่ห้าบาทสิบบาทตามกำลังศรัทธาพี่น้องบอกให้ปล่อยฝ่ายมาได้พร เออบ่ลืมบ่ลืมพี่น้องครับผมเออปล่อยฝ่ายครับแม่นต้นไม้ตอนนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่แล้ว กินปุ๋ยก็กินยากยากพี่น้อง เออ คือเก่านั่นแหละพี่น้องนะครับเปรียบเทียบเถอะเออเอา ศิลปินรุ่นใหม่ก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจะไม่ก็ฝากไว้ไม่แน่นะครับบทละครปล่อยฝ่ายมาเลยพรละครก็มีอยู่เนาะเออโดยเฉพาะสามสิบเอ็ดครับพี่น้องครับพ่อจ๋าแม่อยู่ไหน นำแสดงโดยพ่อใหญ่สาลี
เออ
นำหาลูก
ฝากพ่อใหญ่สลีไว้น้ำเด้อ พ่อใหญ่สลีจะมาขายปลาแดก
เอา
น้ำปลาแดกปล่อยฝ่ายมาได้พร
ครับ
ขอบคุณเพื่อนสนับสนุนใจมันเว้น
ครับผม
มันเป็น
เห็นไหมหน้าตาดีเสียงดีความสามารถหลายสำเร็จเล็กน้อยยุคใหม่
เออ
อืม
ยุคไปเนี่ยเขาเก่ง
อืมแต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็สงสัยไวไฟกับพญซาลี่เออเสียงก็บ่ดีได้ไวไฟพญซาลี่มื้อนั้นร้องเพลงก็บ่เป็นบ่ค่อยปานใดดอกเป็นหยังคืออยู่ในแวดวงใดมีคนถาม
อืม เออ อยู่มาดี
อืม
สามสิบสี่สิบปีแล้วอยู่กับเสียงอีสาน
พ่อเดี๋ยวผมลูกสิขอตอบ
ตอบเลย
ขนาดตาพ่อลูกนี่บ่ดีนี่ก็สิอยู่บ่ได้ปานนี้นะฮะ
โอ้ยไปเอ้ย
อยากพอเลย
ขันจบรอซับนี่คนผู้ให้อยู่ใส่ระบาดเดียว
มันก็ต้องให้กำลังใจเจ้าของตัวพ่อจ๋า
ที่
อืม
ให้กำลังใจเจ้าของ
คือได้เอากระตาออกมาอีก
กตามาจะเป็นที่ครับช่วง
ครับ
ห้องเพลงการกุศลของแพ้จตุปัจจัยสั่งวัดสั่งศาลารับกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ที่ให้ลูกพระเอกน้องนางหางเครื่องโอ้
โอ้พระเอกพระเอก
พระเอกพ่อครับ
ผู้ชายสีข้องกว่าผู้หญิง
เออ เออ
ลงไปขอปัจจัยจากพี่จากน้องแล้วแต่ศรัทธา
โอ้ ขอแพ้ครับแพ้จตุปัจจัยก่อนอื่นขอประทานอภัย
ครับ
หากความแข็งความ
อ้าวปอยฝ้ายร้องตลกอกหักนะครับ อ่ะ ดังมานานแล้วเพลงนี้ครับ
จังแม่นมวนนอสู่หัวบ่ว่าคอยสิตา มามวนเอาหายยังคอยออกหน้าเวทีผู้สาวของคอยเขานี้ย้อนว่าไม่จังสีเขาเลยกล่าวคำอำลาตลกห้องไห้ในใจบ่มีไผเห็นกำกลืนฝืนเล่นให้คนสันเสกี แต่คนหักคอยเขาสั่งเขาปล่อยเขาด่ามีแฟนก็คือพี่บ้าเธอรักสภาพบ่ไหวน้ำตาตะลุไหลตกใส่ไหมโค พองอยากสิโตเวทีให้หอหักตาหัวเติงหัวเติงพี่น้องเพิ่นทั้งาย อู้บอกว่าคอยสิตาย หัวใจสลายแล้วโน คนหาสะบัดนี้ เก่งบนเวทีเฮ็ดหยังมีคนหัวเราะแต่ชีวิตจริง ความรักคือทิ่มลงคอ จบการแสดงแล้วน้อง ขอลง ไปนั่ง ร่วมทำบุญครับผมพี่น้อง ตลกอกหัก คนหักสะบัดนี้ เก่งบนเวทีเฮ็ดหยังมีคนหัวเราะแต่ชีวิตจริง ความรักเธอพิมพ์ลงทอง จบการ ไปนั่งห้อง ขอบคุณพี่น้องห้าบาทสิบบาททำบุญซอยกันพี่น้องเขาวัดเขาว่าของเฮาเอาเอาก่อนน้ำจะก่อนเอาดอกกระเจียวเรื่องทง ฟ้อนเด้อบัดนี้เด้อฟ้อนเด้อ ฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องอีสานบ้านเฮา ที่ใหญ่ถิ่นฐานมาอยู่ทพีเอาเสียงล่ำเสียงพิณมาฝาก ลาฝนตกคอยเดือนสามคอย ฝนตกรินเป็นฝอยผิวย้อยย้อยคอยเดือนสี่ ดอกกระเจียวเริ่มจูจี พ้นปีขึ้นเมืองฟ้า ยามเดือนห้าตั้งผาปาง คิดถึงสาวผู้นั้นที่เคยหักตกทิ้งเที่ยว ให้เดินห่วงทางเที่ยว ป่ากระเจียว แต่ข้าว นั้น อ่ะฟ้อนพี่น้อง
เอาละครับคนมักมวนนะครับอันนี้
ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยถึงสามคอยย้อยน้ำดอกบัว คือทอดผู้สาวไปห่วงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปี ก่อนเคยแก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยที่นั้นอยู่ที่หัวนา ตอน ดอกกระเจียวและเจียวแดงอ่อนสอนเอาดอกอ่อนอ่อนมาลวกกินกับ ปน
นี่มักมวน
มีไปหมดไปแป้งกี่น้องอยู่ใส่แล้วเราบุญ
มวน
มีไปหมดไปแป้งกี่น้องอยู่ใส่ละเราบุญเออไม่คุณมีคนสมบูรณ์มีสมบูรณ์เลยยามมือใส่บ่ยามไปมาหาเมื่อหัวหน้าเราคนที่น้องเคยเกี่ยวดอกกระเจียวลงหาจงสีแดงสีขาวก็เห็นเจ้ามาเกี่ยวยามปวดเกี่ยวก็เจ้าสมยิ้มคือไปเจ้าอยู่นา
ตัวจริงครับเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงด้วยครับเนี่ย คนมักมวน ปอยฝ้ายมาลัยพร
ลาดินดินแดงข้าวเหนียวไม่ดอกกระเจียวเลี้ยวขึ้นมา โอ้ลืมเร็วพอหัวหน้าป่าไป ไปท่าแปลงก็เต็มสุผงหรือว่าคงมาซองไปท่าแปลงก็เต็มสุผงหรือว่าคงมาซองเอาพันท้องเรื่องไม่เรียกเพิ่มสู่เขาลำเอาใจตั้งแต่คืนตอนน้ำมันกายให้นักเรียวต้องมาเจอเปื่อน้องจะมาเยอะแต่ว่าแต่ว่าจะต้องไปรอตา ติดดังแล้วไล่ทางที่เคยเที่ยวโอ้ ไม่ดอกกระเจียวลืมทำหาเราเร็วเรือไรฝนตกลิ้นย้อยไอ้คอยน้ำตาบอกมา ไปแวะอยู่แสนนอไปแวะอยู่แสนนอไอ้มาขอกระลองถึงเราปลาดอกกระเจียวบ่อยากเจอเจ้าซึมเศร้าอยู่เพื่อเด็ดดอกกระเจียวแล้วหาคนไปโกงป่านนี้โจงตัวอยู่ใส่
เออ
น้อง
นี่ไม่ได้มา
กระเทยกระท่วงค่ะ
ไม่ได้มากับคณะหมอลำนะครับเขามาคณะเขาเขาเอง คนมักมวนนะครับนะ
ช้ำภูมิใจพอใจเป็นกระเทยไอ้สงไหนเราก็ได้กระจายลงกันสู่โลกนี้ต้องการสีสันกับว่ามีบุญฉันแล้วก็ลองดูบ้านไหนบ่มีกระเทยถือว่าเชยเชยกูทั้งหมู่จะมีออกแอบให้มันเพื่อนสาวทั้งนั้นละเตะดูกู
ลิเกเขามักมวนนะครับมาชมหมอลำถึงหน้าเวทีเลยครับ
ตัวสี่หมอลำรู้ขนาด กระเทยกระเทยละกระเทยกระเทยไอ้สวงกระเทยกระสังกระเทยกระสังตัวที่หวั่นใจมองได้เมื่อวานเอากระพากันไปทุกพ่อพ่อที่เก่าน้ำพ่อกับเมาวันกันนี้ ไปเที่ยวบ้านนั้นบ้านนี้ฟ้อนหน้าเวทีกับโมสันนี่ละค่ะซื้อเหล้าเขาเบาย่ำหมอนน้ำยาก็หอตาดีละชีวิตจิตใจกับเธอยังวนไปเลยเราบ่มีปัญหาถ้าจะให้สัตว์เป็นผู้ชายจะไปย้อนได้ย้อนได้ดีกว่าถ้าจะเอาฉันต้องเอาผัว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 ใช่ไหมเอชลี ในนี้ก็ย่อมรับมาแล้วด็อกเตอร์ก็แต่ก็ออกก็ออกกันฉันเองกับพุ่มใจตัวฉันแล้วผู้ใดกีดกันกับสร้างของเธอนะผู้ผัวพ่ออะไรเก่าก็ย่ำเข้ากับเมื่อละมวลกันนี้ฮะไปเที่ยวบันนี้บันนี้ฟอนเอาที่กับโมสันนี่แหละครับซื้อเหล้าขาวกับผู้บักอันย่ำหมอนอันยาก็ออกตาดีละชีวิต